ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนหาญมั่งมีครับ วันนี้มาดูรถเกี่ยวคูโบต้า DC 70 บ้านเจนกรถเกี่ยวครับผม รถที่บ้านเอง วันนี้ หลังจากหยุดสงกรานต์ไปครับ โรงสีก็เปิดรับซื้อแล้ว ก็ออกมาจัดกันหน่อยครับ สงกรานต์ก็ยังไม่หมดนะครับ แต่ว่า เอางานก่อน ลูกค้าหลายเจ้าก็รอเกี่ยวครับ ปล่อยไว้นาน กลัวข้าวขอบ วันนี้มาลงเกี่ยวที่นี่2แปลงครับ ตรงนี้ก็พื้นที่ประมาณ4ไร่ แล้วก็จะมีด้านหลังผมอีกประมาณ12ไร่ ก็ทั้งวันแหละครับอยู่นี่ คนขับก็น้องชายครับ ไปนิ่มๆครับเดินนิ่มๆ โดนฝนวันเดียวครับข้าวล้มเลย แล้วราคาที่นี่ก็อยู่ที่9.30 บาทครับข้าวสวย เหลืองเสมอ ก็ราคาก็พอได้ครับ ถือว่า ก็ดีกว่าปีที่แล้วครับปีที่แล้วอยู่ที่8.50 บาท สวยๆเนาะสวยๆหน่อยก็8.90 บาท ได้ ไม่ถึง9บาทแต่ปีนี้ถือว่าเปิดราคามาดีครับ แต่ว่าได้ข่าวทางภาคกลางนี่ก็ราคาอยู่ที่10บาท ได้มั้งผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเห็นเขาพูดกันมา เต็มแล้ว มานะครับเต็มอุ้มแล้ว อุ้มที่2 ปีนี้ข้าวแกสวยนะครับ ดูดีกว่าเดิม ปรับพื้นที่นาใหม่ เดี๋ยวไปเคลื่อนรถ หกล้อกันครับ ถ่ายข้าวใส่ มาดูตอนถ่ายข้าวกันครับ ข้าวเหลืองเสมอมาก ให้ดูใกล้ๆกัน ขอราคาเต็มเลยครับ ลงสี ถอยมาอีกถอยมาอีก ก็เหลืออีกประมาณสัก ครึ่งอุ้มได้ครับนี่ แต่ว่าก็สูสีเต็ม ก็รอดูครับว่าจะมีหนูหรือเปล่า ฝั่งนู้นยืนๆก็ อาจจะมีลุ้น พอได้รัดหนู ก็คอยดูครับ ลุยต่อครับสายจวด เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ